สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ไปดูการแสดงของเขาเรียกอะไรน่ะละครสัตว์เนาะที่ที่เขามาแสดงใกล้ๆ ใกล้ๆแคมปิ้งของเราก็เลยไปซื้อ อืมเขาแสดงเสร็จแล้ว อืม ไม่กล้าไม่ได้ถ่ายรูปเขาหรอก เพราะว่าไม่กล้าถ่ายถ่ายได้นิดหน่อย เหมือนมายากลอย่างเงี้ยเลยคิดถึงบ้านรถเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะสายเขาเรียกอะไรอ่ะ อันเนี้ย เลยซื้อมากิน อืม อืมวันนี้ก็มาดูนู่น ซื้อกันลูกๆก็ซื้อ อืม ขายดีขายดี อืมป๊อปคอร์นแล้วก็อันนี้เอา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 อืม
Hvorfor går du med dit skæg i hånden?
เขามาเขามาแสดงสองวัน
Jamen prøv at kigge, Eva. Prøv lige at kigge på, hvad du har i hånden.
เอาเอาปะ
Kom, Eva, kom lige herhen.
อืม
Ja, men
เขาก็แสดง
det er ikke
สองวันทุกคนอืม
ske.
วันวันนี้กับพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ เราก็ได้ไปดูแค่วันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เรากลับแล้วอืมยะ
Dona?
<laughs> อืม
Dit skæg!
อืม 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 เป็นน้ำตาลแหละทุกคน แต่เด็กๆฝรั่งชอบมากเลยนะ ซื้อกันใหญ่เลย
ทำกินเพราะคิดถึงไทย
อืม
ตอนเด็กด้วย งานวัด
Far skal lige ned i hovedet.
ที่เรา กินเพราะคิดถึงเมืองไทยแล้วก็งานวัด
แม่
อืม
เห็นนี่ปะดำดำ
เอ้า มันยังติดใหม่เหรอ
Hold nu fast på det.
อืมฉันก็เพิ่งกินเข้าไปเมื่อกี้
นี่
Jeg er julemand.
เอ้า อย่ากินมัน
Mm-hmm.
มันไม่เอาหรอก
Det var også derfor, far gjorde sådan der, ikke?
เอ้า อืม
Kom ind. Nej, nu julemand.
โอ้อาหารที่แม่กินมันก็ลงไปตอมหลายรอบมันไม่กินไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม เอาเอา
ตัวใหญ่นะชอบ
อืม
ตัวเล็กพอได้ตัวใหญ่เอาออก
เนาะ
เดี๋ยวติดเต็มเลย
เขาเริ่มแสดงกันหกโมง อืม
Vi kan... Jeg er helt
ก็เลยไปดูกันแล้ว ก็
Jeg synes, det var sjovt.
กลับมานี่แหละ
Bare sukker.
อืม ก็ไปแบบลืมไป
Det er den nemlig.
Som der bliver til det her.
ว่าเขา เริ่มขายตั๋วแล้ว อืม แล้วก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูนะทุกคน อืม
Jeg skal skylle min mund bagefter.
อืม
Du skal i hvert fald børste tænder.
อืม
Nu?
Nej, Eva, kig.
อืม
Der er en sæk på.
อืม
Smid det der ned. Ned i den anden pose. Ja.
Nå.
Nu kan du også komme og sige, hvad du har været til
เฮ้ย
cirkus.
ขอลองหน่อย
อ่ะ ลองได้ ค่อยๆ อืมป๊อปคอร์นเขาก็อร่อยนะเค็มๆ
ขอหน่อย
อืม อืมอืมเด็ดเลย อืม อืมบาย อืม
Sukkerpopcorn.
อย่า อืม
Jeg, jeg, jeg,
คนคนคนทำก็สวยด้วยนะ โดนเรียกมาทำแต่ว่าไม่ได้เอาอันเดียวนะเอาสามอันอ่ะอืมพอแสดงเสร็จแล้วเขาก็มายืนข้างหน้าใช่ไหม มา
Den er for let.
เขาเรียกอะไรอ่ะ มาแบบว่า ลานะ
ถ่ายรูป
ขอบคุณ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วยอืมแต่ไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาหรอกนี่ก็เดินเข้าไปใหม่กันอีกรอบอืมเพื่อจะไปซื้ออันนี้ ตอนไปดูไม่ซื้อ
เขาเรียกว่าหน้าด้านพอ
เอาแชมป์ไอ เอานั่นมาไหมเอาถ้วยที่เรากินไอติม
Eva?
อืม วางไว้ตรง
ฉันดี
เขา พอเราออกมาเขาจะมีคนยืน ถือถุง
อ๋อฉันทิ้งเลย
อืม ไปเดินมาแม่เราจะซื้ออะไรใช่ไหม
มันมี
เขาดีนะไม่ทิ้งขยะหรอก เขาจะมีคน
Au.
ยืนถือถุง เราเก็บขยะอืม เป็นเหมือน ที่เขาโยนมีด โยนขวดโยนลูกกลมๆอะนะที่ ที่เขาเล่นกันอะโยนเขาเรียกอะไรอะอืม โยนลูกกลมๆหลายๆลูกอะอืม
ดีไหม
สนุกดีชอบเด็กๆชอบคนเยอะอืม เล่นน้ำเสร็จก็พากันไปไม่รู้
Eva, skal du se her. Og så tager du og spiser begge dele. Hvordan smager det?
Satu.
อร่อย
Simpelthen ikke.
เขาไม่รู้ สองคนนั้นไม่รู้ ว่าถ่ายวีดีโออะ
Det hedder sukkerpopcorn.
Okay.
Det er meget populært i U S A.
Okay.
อืม
Er det ikke meget sødt popcorn?
อืม อืม
Eva, det var så aftensmaden.
Nice. Nice aftensmad.
ฮะ เดี๋ยวแบตเตอรี่หมดนะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ